รวมใจไทยเป็นหนึ่งเดียวค่ะ ตอนนี้รัฐบาลได้จัดบำนาญพิเศษเยียวยากับครอบครัวของผู้กล้าและเงินช่วยเหลือประชาชนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ฟังหน่อยกุ๊กกิ๊กอยากเล่าค่ะ ในวันนี้กุ๊กกิ๊กมีเรื่องสำคัญจากรัฐบาลที่เกี่ยวกับสิทธิและเงินเยียวยาของกำลังพลและประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามาฝากค่ะ โดยล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ทางกรมบัญชีกลางค่ะ ได้อนุมัติบำนาญพิเศษให้กับทายาทของกำลังพล ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนค่ะ ซึ่งมีกำลังพลเสียชีวิตรวม สิบห้า นายนะคะ รวมแล้วทายาทของผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาตรงนี้เป็น สี่สิบ รายค่ะ โดยจะได้รับบำนาญพิเศษรายเดือนรวมกับชคบนั่นก็คือเงินช่วยค่าครองชีพนะคะ โดยแต่ละรายค่ะจะได้รับขั้นต่ำเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ โดยมีเงื่อนไขดังนี้ค่ะ ในกรณีที่ทายาทของผู้มีสิทธิ์ได้รับนะคะ เป็นคุณพ่อคุณแม่จะได้รับเงินก้อนนี้ตลอดชีวิตค่ะ ในกรณีของคู่สมรสนะคะ จะได้รับเงินก้อนนี้ไปจนกว่าจะมีการสมรสใหม่ค่ะ และในกรณีของลูกนะคะ จะได้รับเงินนี้ไปจนถึงอายุ ยี่สิบ ปี หรือถ้ามีการศึกษาต่อค่ะ ก็จะได้ไปจนถึงอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ นอกจากนี้ค่ะทางครม.ยังมีมติเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนค่ะ เช่นทางเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทหารทหารพรานตำรวจตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ ถ้าเสียชีวิตหรือทุพพลภาพนะคะ จะได้รับ สิบ ล้านบาทค่ะ และในกรณีของประชาชนเสียชีวิตหรือทุพพลภาพนะคะ จะได้รับเงิน แปด ล้านบาทค่ะ ส่วนกรณีบาดเจ็บค่ะ ก็จะมีหลักเกณฑ์แบ่งตามความรุนแรงตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านค่ะ และทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ท่านธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะ ก็ได้ออกมายืนยันค่ะว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ตอนนี้ได้ทำการเร่งซ่อมบ้านพักเสริมที่พักชั่วคราว บรรเทาค่าน้ำค่าไฟเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนค่ะ พร้อมกันนี้นะคะยังได้ปรับเกณฑ์เยียวยาให้สอดคล้องกับสภาพจริง เพราะครั้งนี้เป็นภัยรูปแบบใหม่ที่แตกต่างจากน้ำท่วมหรือดินโคลนถล่มค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือการรวมใจไทยเป็นหนึ่งเดียวไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ ซึ่งเงินเยียวยาและบำนาญพิเศษในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งการดูแลทั้งกำลังพลและครอบครัวของกำลังพล รวมถึงพี่น้องประชาชนในชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ที่กุ๊กกิ๊กอยากนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้รับรู้กันค่ะว่าตอนนี้รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะกำลังเร่งช่วยเหลือประชาชนและทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ